สำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะว่ามาพร้อมกับความแรงและความประหยัดนะครับ กับ Mercedes-Benz CLS สามร้อย D AMG คันนี้นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์วิ่งน้อยมาก ๆ นะครับ เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย กับคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz CLS สามร้อย D AMG Sport Package นะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกว่าความพิเศษนะของคันนี้มีหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นนี่คือสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ Graphite Grey นะครับเป็นสีที่หายากนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตแล้วก็หรูหราที่มากขึ้นนะครับสำหรับตัว CLS สามร้อย D ในรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับบอกว่าการดีไซน์ของตัวรถนะครับค่อนข้างจะดูสปอร์ตนะครับดูเท่แล้วก็ล้ำสมัยมาก ๆ นะครับ ตัวนี้กระจังหน้านะครับได้มีการตกแต่งนะครับเพิ่มเติมนะครับที่เป็นกระจังหน้าแบบ จี ที Sport นะครับและในส่วนของ part ชุดแต่งแน่นอนนะครับรุ่น AMG ก็ต้องมีชุดแต่งที่เป็น part AMG Sport Package รอบคันแต่คันนี้นะครับได้มีการตกแต่งนะครับลิ้นด้านหน้าเพิ่มนะครับที่ใส่เป็นแบบคาร์บอน Kevlar เข้ามานะครับในส่วนของระบบไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นระบบไฟหน้าแบบใหม่ คือเป็นระบบไฟหน้าแบบ multi-beam นะครับล้อด้านข้างนะครับตัวนี้เป็นล้อลาย ห้า ก้าน double spoke นะครับขนาดถึง สิบเก้า นิ้วนะครับเป็นลายล้อของ AMG นะครับแต่ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วจบได้เลยคันนี้เพราะว่าตัวยางรถยนต์เนี่ยเป็นยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ การดีไซน์ของตัวรถ CLS นะครับเป็นทรงสปอร์ตคูเป้นะครับแต่เป็นแบบ สี่ ประตู ซึ่งโดดเด่นในเรื่องของตัวกระจกประตูนะครับเป็นกระจกแบบ frameless นะครับตัวนี้ ระบบความปลอดภัยด้านข้างก็จะมีในเรื่องของกล้องนะครับที่เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับแล้วก็มีระบบ Keyless Go Package นะครับและในส่วนของหลังคานะครับตัวนี้จะเป็นหลังคาแบบสลูปนะครับฝาท้ายนะครับก็ยังมีการตกแต่งในตัวของสปอยเลอร์ที่เป็นทรง ducktail นะครับก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับด้านท้ายมากขึ้นนะครับ CLS สามร้อย D คันนี้นะครับแน่นอนครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาดเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับแต่ไม่สะดวกเดินทางนะครับลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อวิดีโอคอลคุยกับพนักงานขายทุกท่านได้เลยนะครับและที่สำคัญทาง BENZ NK ของเรานะครับยังมีบริการสไลด์รถส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดภายในกันต่อครับไปเลย เข้ามาภายในนะครับของ CLS นะครับต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆนะครับหน้าจอตัวนี้เลยนะครับเป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับในส่วนของมาตรเรือนไมล์ตัวนี้นะครับก็ยังสามารถปรับเปลี่ยน display ของตัวรถนะครับได้ถึง สาม รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบคลาสสิก Sport นะครับแล้วก็เป็นแบบ Progressive นะครับแล้วก็ตัว trim ของตัวรถตัวนี้จะเป็นลายไม้สีเทานะครับซึ่งจะกลมกลืนกับสีภายนอกตัวรถด้วยนะครับไฟ Ambient Light ของตัวรถคันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ สีนะครับต้องบอกว่าดูสวยงามมากๆนะครับและอย่างในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเสียงแบบ Burmester นะครับเป็น Surround Sound System นะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเสียงเพลงต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบ ทรี ดี นะครับค่อนข้างจะดูใสนะครับแล้วก็เสียงจะมารอบคันเลยนะครับด้านหลังกว้างขวางนะครับจะนั่งได้ถึง สามถึงสี่ คนเลยนะครับและสำหรับ CLS สามร้อยดี คันนี้นะครับนอกเหนือจากเครื่องยนต์ที่ผมบอกข้างต้นแล้วคือเครื่อง สองพัน แรงม้าถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับตัวรถคันนี้นะครับยังมีตัว Dynamic Select นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนนะครับฟังก์ชันของการขับขี่ให้เหมาะกับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ได้นะครับจะมีตั้งแต่โหมด Eco นะครับ Comfort นะครับแล้วก็มี Sport ถึง Sport Plus นะครับตัวนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับย้ำนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ CLS สามร้อยดี AMG คันนี้นะครับกับสีเทาพิเศษนะครับ Graphite Grey นะครับกับตัวรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์วิ่งน้อยสุดๆนะครับเพียงแค่ สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองครับกับราคาสุดพิเศษนะครับที่ BENZ NK ตั้งเพียง สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับห้ามพลาดนะครับกับคันนี้เลย สวยโฉบเฉี่ยวกับ Mercedes-Benz CLS สามร้อยดี AMG Sport Package คันนี้นะครับ กับคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับสีพิเศษนะครับ Graphite Grey นะครับกับราคาเลยนะครับสุดพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียง สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการนะครับ วันนี้สวัสดีครับ